สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า FC ทุกคน วันนี้มาพบกับสองน้องครีมนะจ๊ะ ตอนนี้ฝนตกเด้อพี่น้องพาสิมากินจุ ซอยจุพี่น้อง เพราะว่านี่เขาถือเลขไทยพี่น้องเขาถือหวยไทย4 ล้าน
40,000
4 ล้านกีบพี่น้องถือ
โอ้ยฟันเหงื่อ
50,000 ได้ 4 ล้านแปดหา40 4 ล้าน ถ้าเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่เลย8แต่ว่าแบบ เลทนะมันขึ้นหลายพี่น้องเดี๋ยวนี้นะเลทเงินมาอยู่วันเก่าเนาะถ้าได้เงิน4 ล้านวันนี้เขาก็สิซื้อจุ นี่
แจวแต่พักมันได้สัก
ถือคนละครึ่งกับหมูเท่าครีมเนาะพี่น้อง เพราะว่าได้เลขเด็ดเด้อพี่น้องค่ะไพ่อันอยากถือนะส่งมาหาน้องครีมได้วันที่ 1สิบอก มาแล้ว เจียวหวานนี่เขาเห็ดนะ
แจวหวานบอก
ยังไม่ทันได้ใส่นะ
แจวเกี้ยวบังม่วง อันนี้น่ะ
เดี๋ยวพี่น้องสินะ
ใส่ค่ะ
อันนี้ตับ สี่2 โลเนาะ สิมาสลองถือหวยด้วยจ้า แต่ว่ายังไม่ทันได้เงินเด้อพี่น้องเขาจะทันได้เอาเงินมาให้แต่ว่าเขาซื้อมากินก่อนเนาะถือแต่เมื่อวานนี่
ร้อนจะมาคือผีบอก โอ้ย
พี่น้องตอนนี้กำลังซอยผักหอมใส่แจวเนาะ นี่คือแจว หมักแตงพี่น้องกินกับ แล้วก็ผักเต็มกระโตก
ป้าผมซอยนี่คือ
เต็มกระโตกผักนะพี่น้อง จักเงินไปซื้อบ่ฮู้แต่ว่าเงินเลขยังบ่ทันได้พี่น้องถือเลขนะ เอาได้หวยเด็ดๆเนาะพี่น้องเอ้ยอัน พิมพ์แล้วเลข3โตนะ8872นะแต่ว่า ลืมถิ่มบ่เอา ไปซื้อ827ถ้าสัตว์ถือเลข3โต20 บาทพี่น้องเอ้ย เสียดายกลางคืนมานอนคิด <laughs> นอนคิดนำเลข3โตแต่ว่าถือแต่2โตพี่น้อง ได้หาถือ50,000ได้4 ล้าน
เสื้อสีบเลย
นี่คือแจวเนาะ ถ้าพ่ออยากได้ส่งมาหาสครีมเดิมวันที่ 1สีนอนพันเอาอีก ตอนเลขออกคิดว่าตัวเองถือเลข3โตมาเบิ่งแบบลืบถิ่ม นี่จ้า ถือคนละครึ่ง หมูสครีมถือ30สครีมถือ20,000พี่น้องอันนี้คือซีนเนาะ ซื้อมาแต่ตลาดแรง สครีมบ่ไปซื้อเองดอกหมูไปซื้อเข้าไปในเมือง ก็มักแตงกินกับ แก้ว ฟัก ซอยตับเด้อพี่น้องตับคือบ่แดงเลยมันเพราะว่าเราไปล้างน้ำเด้อพี่น้อง
อยู่หลังอ่ะ
เพราะว่าซื้อมาต้องล้างน้ำเนาะโหว่าไผจับหยังแหน่มาจับสีน ซอยตับ ตอนนี้ก็ฝนตกรินพี่น้อง ฟ้าดังอยู่ แต่ว่าเฮาปิดโหมดเครื่องบิน ปิดสัญญาณไว้เนาะ เฮาก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิป โดย
สบายดีอีกเทื่อหนึ่ง
มื้อวานนี้พี่น้อง อันเลขออกแล้วเนาะ พากันเลือว่าถืกเลขสามโต
อันนี้ไปปิ้ง
อยู่กับสถานอยู่ประมาณห้าคน เบิ่งเลขออกนะ ไปแล้วท่านทำอิดนะ <laughs> แล่นปีนคือ
แล่นก็
พี่น้อง ของอันเจ้าคิมมันจะว่าซื้อเลขสามโต บัดแล้วลบถิ่มหั้นนะ มันออก 872 พากันเลย
มาปิ้งหน้านี้
ไปเบิ่งท่าน ปิ้งไหมเนี่ย
เออ
พี่น้อง ซี้นสดๆ เนาะ จากตลาด
จากตลาด
กินเบิดอยู่บ่เนาะ
เฮงๆ พี่น้อง วันที่ 1 สิพันเอาใหม่เนาะ ส่งมาบอกสาวครีมเด้อ ส่งมาถามสาวครีมเด้อ สิบอกเลข คนเฮงเนาะ เฮงบัดบ่ถืกเลขสามโตเด้พี่น้อง ก็เลยสิมาสลอง แต่ว่าถืกเลขนะ เขาเจ้ายังบ่ทันให้เงิน <laughs> ก็เลยซื้อมากินก่อน นี่คือตับพี่น้อง ซอยตับเนาะ ซี้นบ่งามเนาะเฮ้ย มีแต่หนังเนี่ย มีแต่เอ็น ตอนนี้ฝนตกอยู่เด้อพี่น้อง
ตัวบ่มีฝนนี่ขาวอยู่บ่
อันนี้สถานสิไปใส่ ไปปิ้งบ่
เอือบ เอือบปิ้ง
โซ่ดู
กินดิบๆ สดๆ อันนี้ตับมันก็ไปปิ้ง
สตับ เพราะเขาล้างน้ำได้พี่น้อง มันเราไปซีนี่เนาะ มันเราคือแบบบ่ใส่อีกนะพี่น้อง อันสิปิ้งเนาะ เพราะว่าครีม เขาครีมบ่ค่อยกิน บ่ค่อยกินดิบ กินดิบบ่ได้หั้นนะ นี่คือปลาเนาะ เงินยังไม่ได้ ซื้อมากินก่อน ถืกเลขอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ตั๋ว ซื้อเลขอีหลี พาซื้ออีหลี เมื่อวานนี่ดีใจเว้ย มาถืกเลขสามตัวทาน เอาใหม่ เอาใหม่ งวดวันที่ 1 พี่น้อง
ถืกแล้ว
ได้เงิน 4 ล้านกีบ หลายได้ ถืกเลข 50,000 พู้น 8 5 40 บางคนก็ให้ 70 บางคนก็ให้ 80,000 บางคนก็ให้ 90 บางคนก็ให้ 95 ต่อ 1,000 กีบนะพี่น้อง สมมุติถ้าถืกเลข 100 บาทนี่ เฮาได้ 8,000 บางคนก็ให้ 80 ถ้าถืกเลข ถ้าบ่อนให้ 90 ถืกเลข 100 บาทก็ได้ 9,000 นี่สิไปปิ้งเนาะ อันนี้คือปลา ปลานิลพี่น้อง ปลานิล สถานเพิ่นสิปิ้งเนาะ พี่น้อง มาเลยเด้อ พร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมกินเนาะ เสียดายแจ่วนะ บ่มีอันนี้พี่น้อง บ่มีจ้ะ
บ่มีบี
บ่มีบี ซี้นเฮาก็สิซอยส่ำนี้เนาะพี่น้อง กับตับ เพราะว่าเฮาเอาไปปิ้ง เฮาบ่กินดิบหั้นนะ
นี่นะ
ดังเลอะตัวนี้บ่
ใส่เลย
แซ่บเลย
เดี๋ยว
ว่ากินนะ เอาแป้งพี่น้อง
จับตับขึ้นมาหน่อยกว่า จับตับขึ้นมา
อยากนำเจ้ากินพี่น้อง บ่กล้ากิน บ่กล้ากิน เหมือนขนาดนะ
กินแม่ตับ
กินอ่างด้วย กินบ่ได้พี่น้อง เอาดีขอโทษหลายๆ จะกินตับบ่ได้ นี่นะคนอยากนำเด้อ แซ่บเด้อพี่น้อง กินผ่านกัน ตอนนี้ฝนตกรินอยู่เด้อพี่น้อง กินง่ายพอ
แต่มันครบปากเลย
นี่ เอากินตอนหน่อยๆ
นี่เพื่อนด้วยเด้อ
ขนาดนะ ขนาด
เบิ่ง นี่ ถ้าบอกว่าห้ามบ่กินตับ แต่จะตับ
ถ้าเฮ้ย ถ้าถืกเลขท้ายวันที่ 1 เนี่ย เป็นอาจารย์แล้วพี่น้อง มีแต่คนถาม เอาเลขเด็ดมาใส่เนาะ
กินผักดีกว่า เอาผัก
แต่งสิเพิ่นละ ผักอันนี้บ่ค่อยมัก ถ้าสิมีปิ้งแบบสุกแบบสำราญ แต่ว่ามีดิบ ดิบบ่ค่อยกิน กินสีนะ อยากอะนะ พี่น้อง ว้า ออกแต่ไพใหม่ๆ มันหมาดเนาะ
คนเป็นกลุ่ม
สำราญ สำราญ
โอ้ย
แซ่บเลย ตัวนี้แหละสาวครีมมักพี่น้อง
แซ่บอยู่กันเอือบนะ
แซ่บอยู่จ้า จ้าง
เอา
จ้างกับแจ่ว
กินกับแจ่ว เออ แจ่ว เพราะกันยามันเค็ม
เป็นเค็มอยู่ พูดนั่น
ไม่ได้ พูดนะเลย
เบิ่งหน้าอาจารย์ทั้งสองไว้เด้อนี่ อาจารย์ใหญ่เด้อนี่ อาจารย์เป็นคนซื้อ อาจารย์นี่เป็นคนบอกถืก ถืกเลยนี่ สามตัวข้าจับจับ เขาเหรอ
กินข้าวอ่ะ
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะ
มีคนอยากนำพี่น้อง เดี๋ยวซูมผักแล้ว
One, two, three, four, five.
เข้ม มันสิ มันเข้มกับเข้ม เอาถ่านเกลือนี่
มันมีบ่อนเกลือหลายปะจ๊ะ มันบ่ทั่ว
ก็คือ
นี่
คุณนี่ถืกเลขหลายนะ บอกพี่น้องได้ว่าเฮ็ด
อย่ามากินมันหยานเด้อ
บอกพี่น้องนะ ว่าเอาเลขได้มาใส่ ยูทูบพี่น้อง
เข้าเลยนี่
พูดมานี่ครบเลย
ค่ะ
ไม่มี
พี่อยากกินแล้วกัน ผมจะกินน้ำลัง ผมกินแต่เอ็น พี่อยากกินร้านนะ พี่น้องทางไทยฝนตกอยู่บ่เนาะ พอสาวครีมไปจูบน้ำจะขาวว่านนี่ มื้อแลงมา คืนกลางคืนพี่น้องฝนตกแฮงๆ ตอนนี้ก็ตกแล้วค่ะ
มาแล้วจ้า ตกมาเรียนอยู่
นี่
ยังไง หมู่สาวครีมด้วยพี่น้อง ได้พี่น้องสิว่าผู้บ่าวบ่หมู่ มันน่าจะฮอดตอนนั้นแล้ว มันแถวเล็ก มันร้อยกว่า อีพิมกำลังส่งหาว่าสิเอาเงินเลขมาให้พี่น้อง สิได้เนาะ
สิมาอยู่บ่
ยศ
อายุพี่น้อง
บ่ได้กว่าสิปาดคอแล้ว
ปกติได้แต่วานนี้ เพราะว่าคนถืกหลายพี่น้อง เขาขี้น่ะ ซื้อไปแล้วเลข 30 นะพี่น้อง ข้างล่างน่ะ แล้วเขาตีกลับมา เขาว่าบ่ได้เด้อ ก็เลยแบบบ่ใส่ใจ เลขอั้น 30 นะ สั่นเลยถืกข้างล่างนั่น สองตัวล่างน่ะ บัดนี้มาได้แต่ข้างบน ขนาดได้หลายอยู่ ซื้อเล่นๆ อย่าปากเด้อ
อยู่ซื่อเป็นตาแพงกว่าเลย
หนาว ตอนนี้ฝนตกอยู่เนาะ ถ้ากินเป็นทีเดียวเราก็อิ่มพี่น้อง ก็ยังหยำอยู่ตอนนี้นะ
หุ่นน่
ะ พี่น้อง เพิ่นมียาลดหุ่นมาให้ลดเนี่ย อ้วนแฮงๆ เลย อ้วน
เป็นมัดๆ
เมื่อกี้ได้กินยาลดหุ่นเนาะ น้อง คลิปนี้กะสิได้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า เฮากินจุเนาะ สลองถืกหวยไทยเด้อพี่น้อง 400000 กีบจ้า วันที่ 1 อีก วันที่ 1 นี่ถืกอีกแน่นอนพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิเอาเลขเด็ดมาเนาะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะจ้า เป็นกำลังใจให้น้องครีมเด้อ เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย